สวัสดีครับผมเซลเอจัดให้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามารีวิวนะครับรุ่น B2140 SN นะครับหรือตัว Narrow นะครับตัวล้อแคบนะครับ 21 แรงม้านะครับล้อแคบแล้วก็ติดตั้งมาพร้อมกับนะครับโครงกันอ้อยนะครับคันนี้ก็จะเตรียมส่งมอบคุณลูกค้านะครับผม ก็เลยนำมารีวิวให้รับชมกันอีกทีหนึ่งนะครับในรุ่น B นี้นะครับก็ในช่วงนี้นะครับก็ลูกค้า ก็เริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วนะครับในพื้นที่ที่ไม่ว่าจะเป็น งานมันนะครับหรืองานอ้อยนะครับ เคสนี้ลูกค้าอยู่พื้นที่งานไร่อ้อยนะครับก็เลยเลือก เป็นตัวโครงกันอ้อยร่วมด้วยนะครับถ้าเป็นเข้าในงานมันนะครับก็จะใช้งาน มีโครงกันอ้อยก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะครับเนื่องจากตัวโครงกันอ้อยก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับสามารถซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ นี่นะครับก็คือ 21 แรงม้านะครับ B2140 SN นะครับ นะครับ นี่นะครับ สังเกตยังไงนะครับว่าตัวธรรมดากับตัวล้อแคบจะต่างกันตรงไหนนะครับนี่นะครับให้สังเกตสติกเกอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น narrow นะครับ narrow ก็คือตัวล้อแคบนะครับฐานล้อจะเป็นแบบขนาด 90 เซนติเมตรนะครับแต่ถ้าเป็นไม่มีสติกเกอร์ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวธรรมดานะครับ ตัวนั้น จะขนาดความกว้างของล้ออยู่ที่ 1 เมตรนะครับ แต่ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกตัวล้อแคบนะครับซึ่งนะครับตัวล้อแคบนี้จะมีเฉพาะในรุ่นนะครับ B2140S เท่านั้นนะครับ จะ B24 จะไม่มีนะครับ B24 และ B27 จะไม่มีล้อแคบนะครับจะมีเฉพาะ 21 แรงม้าเท่านั้นนะครับที่มีตัวล้อแคบนะครับ นะครับนี่ก็ให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ เนื่องจากนะครับถ้าลูกค้าสั่ง ตัวปกติมาใส่คือตัว ไม่มีโครงกันอ้อยนะครับจุดยึดหลังคาเขาจะคนละจุดกันเลยนะครับ ถ้ามีชุดโครงกันอ้อยนี้นะครับเขาจะจุดยึดของโครงหลังคาอะไรต่างๆนะครับจะคนละตำแหน่งกันเลยนะครับ แต่สมมติว่าซื้อตัวธรรมดามาแล้วจะมาซื้อโครงกันอ้อยใส่ก็ต้องดัดแปลงนิดนึงนะครับ นี่นะครับจะเป็น โครงกันอ้อยซึ่งนะครับสามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ก็จะมีสลักตรงนี้นะครับ ดึงสลักนี้ออกนะครับ แล้วก็ยกนี้นะครับ เปิดออกได้เลยนะครับเปิดได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เปิดได้ทั้งสองฝั่ง นะครับ คันนี้ก็เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับ ในระบบเกียร์นะครับก็จะเป็น9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับ ก็ จะมี นะครับ เกียร์หลักนะครับก็คือ1 2 3แล้วก็เกียร์ถอยนะครับส่วนเกียร์รองนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด4เกียร์นะครับรวมกับตัวเกียร์ว่างด้วยนะครับ ตัวเกียร์ High ก็คือตัว H นะครับ จะเป็นเกียร์เร็วนะครับ N ก็คือเกียร์ว่างนะครับ M ก็คือ medium นะครับ medium ก็คือระดับกลางๆนะครับ จะไม่เร็วมากหรือ low นะครับ low จะเป็นเกียร์เต่าเลยนะครับ ก็คือ 1 2 3 ถือว่าเป็น 3 เกียร์หลักนะครับ3เกียร์ low medium high นะครับ ฝั่งนู้นก็ 3 เกียร์3คูณ3ก็คือ 9 เกียร์นะครับ 9 เกียร์เดินหน้า 3 เกียร์ถอยหลังนะครับ ในรุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นขนาด 1,000 ซีซีนะครับ ตัวนี้ 1,000 ซีซีนะครับ เป็นแบบ indirect นะครับ 3 สูบนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ด้วยเนื่องของรถรุ่น B ก็จะเอาไปเข้าบริเวณทั้งร่องอ้อยนะครับ หรือร่องมันนะครับ ความกว้างของฐานล้อนะครับ ของรุ่นนี้จะอยู่ที่ 90 เซน
ในส่วนของราคานะครับในรุ่นนี้นะครับ รถแทรกเตอร์ B2140SN นะครับ ราคาตัวรถเปล่าอยู่ที่ 243,000 บาทนะครับ แล้วก็โครงกันอ้อยนะครับจะอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ ส่วนโรตารี่ตีดินนะครับก็ราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะครับเป็นรุ่น RX 80 A2 นะครับคันนี้ก็จะเตรียมจะส่งมอบคุณลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปส่งมอบให้กับลูกค้า FC ท่านไหนนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ FC ที่เข้ามาดูคลิป YouTube แล้วก็ได้ติดต่อเช่าซื้อมานะครับ อนุมัติภายใน 2 วันนะครับ เคสนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเตรียมรถขึ้นรถบรรทุกแล้วก็ไปจะส่งคุณลูกค้านะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับเซลล์เอจัดให้นะครับ 085-302-0234 085-302-0234 นะครับเซลล์เอจัดให้นะครับ เพิ่มเบอร์โทรก็ขึ้นไลน์เลยนะครับไลน์ชื่อเซลล์เอจัดให้นะครับคูโบต้าเจริญชัย อุบลราชธานี สาขาชยางกูรนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณมากครับ